หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA สิบห้า Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ อัปเดตสั้นๆกันนะครับผมก็มี เอฟ บี ซี เข้ามานะครับ วันนี้วันพฤหัสเนาะมันก็จะเป็น Marquee Match Up นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะมีตัวไหนทีมไหนบ้างนะครับผมแล้วก็มีเอ่อ Player of the Month เข้ามานะครับ เป็นเอ่อมาเล่นนะครับ มาเล่นเฉยๆนะครับผมไม่ได้มามามาเอาจริงมาเล่นเฉยๆนี่นะครับผมก็เป็นตัวที่ก็ช่างมาเถอะเนาะถือไว้ในฐานที่เข้าใจ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละนะ แต่ก็ไม่มีก็ได้นะครับผมไม่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมอ่าโอเค ไป Daily Login นี่อย่าลืมไปทำกันนะ แล้วก็มี Boy Get Sad to Set นะครับผมเป็นเสื้อนะครับผม โอ้โห มึงได้ อี เอ็กซ์ พี ป่ะเนี่ยทำไม quest มึงยากจังวะ มันได้เป็นเสื้อตัวนี้นะ ถามว่ามันสวยไหมก็ ก็แล้วแต่ละกัน ความชอบส่วนบุคคลสำหรับกูว่ามันไม่สวยเลยเถอะนะครับผม อ่ะ มาดู Marquee Match Up นะครับ อันแรกเป็นไฟบวกวูฟบวกวูฟบวกนะครับผม <laughs> สปอร์ติ้งลิสบอนเบนฟิก้านะครับ นาโปลีอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีนะครับผมก็อ่าอย่างเชลซีเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งตัวเอ่อเชลซีหนึ่งตัวนะครับ Player from same country and region max สามตัว Rare Player หนึ่งตัวใน สิบเอ็ด ตัวนะครับ ทีม Overall แปดสิบ แล้วก็ Chemistry เนี่ย ยี่สิบหก นะครับผม นาโปลีบุนเดส สปอร์ติ้ง สปอร์ติ้งเนี่ย กับเบนฟิก้าราคาอาจจะขึ้นนะครับผม แล้วก็นาโปลีกับอินเตอร์มิลานอาจจะขึ้นเช่นกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครใครดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็ไปเช็คตัวกันได้นะ ปล่อยไปสัก ห้า นาที สิบ นาทีก็นะครับ แล้วก็ไปเช็คตัวในคลังกันได้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปอัปเดตของวันนี้นะสำหรับตัวของ อี เอ นะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงเกี่ยวกับนี่กันนิดนึงลาลิก้าสเปนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่ามันมีตัวอะไรมาบ้างนะครับนี่ผมโพสต์โพสต์ใน Facebook ไว้แล้ว ก็คืออันเนี้ยน่าจะเป็นอ่าเกือบเกือบ Official นะครับผมเกือบเกือบ Official นะ ก็จะมีนะครับคาริมเบนเซม่านะครับเลวานดอสกี้เวเนซิอุสนะครับคาริมเบนเซม่ากับเลวานดอสกี้เนี่ยอาจจะเบนเซม่าอาจจะ skill move ห้า weak foot ห้านะครับผมแล้วก็เลวานดอสกี้เนี่ย weak foot ห้าอยู่แล้ว แล้วก็ skill move สี่นะครับเวเนซิอุสก็อาจจะเป็น ห้าห้า นะครับกริสมันอาจจะเป็น ห้าสี่ นะครับผมลูก้าโมริตอาจจะเป็น ห้าสี่ เช่นเดียวกันนะครับเปรดี้อาจจะเป็น ห้าห้า นะครับผมเมเลโนเป็นเอ่อ fodder นะครับผม fodder ช่างมันนะครับผมวาเวเด้ก็อาจจะเป็น เอ่อห้าสี่เช่นกันนะครับผมกาบี้ อ่ากามันอ่านว่าอะไรนะ ไอ ซี เอ็ม ขอไอตัวเนี้ย เฉยๆนะครับผมอีกตัวหนึ่งคืออเล็กซ์บาลเดนะครับผม แอล บี ของบาร์เซโลนานะครับแต่ที่ผมแปลกใจก็คือ แฟรงกี้เดยองไม่ติดนะครับผม มี moment มาเป็นยอเอนเต้เฟอร์กีแล้วก็จาวี่กากาลันนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับเอเดมิลิเตาจูดกุนเด้นะครับผมแล้วก็เตอร์สเตเกนนะครับที่หลุดมานะที่หลุดมาก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เหมือนมันจะเดือดแต่เอาจริงๆก็ก็ตัวใช้งานก็เยอะอ่ะอ่ะนับได้เลยอ่ะหนึ่งเบนเซสองเลวานสามเวนิซิอุสสี่กิสมันห้า โมริตหกเปดี้เจ็ดวาเวเด้แปดอเล็กซ์อเล็กซ์บาลเด้เก้าจูชกุนเด้นะครับกุนเด้นะครับผม เก้าแล้วเนาะสิบเอเดมิลิเตาสิบเอ็ดเตอร์เซเกนอาจจะ ผมว่ามันได้อะนะครับผมแล้วก็ สิบ สิบอะไรวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดตัวที่สิบสองเฟอร์กีครับ ตัวที่สิบสาม มาโกสยอเรนเต้นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็พรุ่งนี้นะครับ สามารถแบบ เปิดแพ็คลุยกันได้ตอนเที่ยงคืน kick start นะครับผมแล้วก็แนวทางการทำเงินช่วงเอ่อ TOTS พรุ่งนี้ที่มันมีเข้ามานะครับผมเอ่อผมจะเล็งไปที่โฟลเดอร์นะผมจะให้เก็บตามนี้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ต้องเก็บพรุ่งนี้นะไปเก็บเช้าวันเสาร์นะครับ แปดสิบสามเนี่ยอาจจะลงถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแต่จำราคาเดิมไว้นะเนี่ยตอนนี้มา สองพัน กว่านะครับแปดสิบสี่อาจจะลงไป สามพัน นะครับแปดสิบห้าจะอาจจะลงไปแบบ แปดพัน เจ็ดพัน นะครับแปดสิบหกอาจจะลงไป เก้าพัน ได้นะครับแปดสิบเจ็ดอาจจะลงไป สิบเอ็ดเค แปดสิบแปดอาจจะลงไป สิบสี่เค กว่านะครับแล้วก็พรุ่งนี้อ่าไอคอน Prime or ที วาย or ดับเบิลยู ซี or อ่าไม่ใช่ ที วาย or Birthday or Titan นะครับของตัวไอคอนเนี่ยมันจะรีนะครับตัวเก้าสิบนะครับก็ quest ก็ใช้แปดหก แปดหก แปดเจ็ด น่าจะใช่นะน่าจะแปดหก แปดเจ็ดนะก็พวกนี้คือถ้าสมมติว่าคุณจะทำอ่ะคุณก็ไปทำตอนที่เขาเปิดแพ็คกันก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบไปซื้อตัวมารอเลยนะครับผมรอราคามันลงก่อนก็ได้นะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยไอ้เก้าสิบบวกไอคอนเนี่ยครับไออันเนี้ยมันจะรีนะครับผมก็จะใช้แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดนะครับแปดสี่ก็คือเดี๋ยวมันก็ลงแปดหกก็ลงอยู่ดีแปดเจ็ดก็ลงอีกนะครับเพราะว่าคนรอคอยที่จะเปิด หาเบนเซม่าและก็เวเนซิอุสนะครับผมรวมถึงเลวานดอฟสกี้ด้วย อันนี้คือ stat ที่หลุดมากับรายชื่อ Team of the Season ของลาลิก้าสเปนที่หลุดมานะครับ อาจจะมีตัวเสริมแทรกเข้ามานะครับผมแล้วก็ Loading Screen เดี๋ยวผมอบอกนิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้มันมี Loading Screen เข้ามานะครับ มันจะเป็นตัวของ เอส บี ซี Daily นะครับ โอ้โห ออกเกมปุ๊บโหลด patch นะ ไอ้หนุ่ม อ่า มันจะเป็นของตัว Daily นะครับ อ้าว มันเอาออกไปแล้วว่ะ Loading Screen อะ ทำไมอะ มึงกักกอ <laughs> มันมันเอาออกไปแล้วว่ะทุกคน มันจะคือมันมันมันจะเป็น เอส บี ซี ของไอคอนนะครับ ก็ตัวที่หลุดมาก็จะมีแบบโรนัลดินโญ่ ปุสกัส birthday อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกักทำไมนะครับ มันแทนที่มันจะแบบปล่อยตัวท็อปออกมาเลยนะครับ เพราะว่ามันนี่มันเป็นท้ายภาคแล้วนะครับ หรือไม่มันอาจจะปล่อยตอนที่ TOTS หมดแล้วก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผมสตรีมสดอยู่ใน YouTube สี่ทุ่มเป็นต้นไปมารับชมกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ผม SixNuT ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ